สวัสดีค่ะ วันนี้นิดไปซื้อของที่ Netto นิดแวะไปหลังส่งน้องเฟียวน่าเสร็จแล้วนะคะ ก็มีเวลาเนาะก่อนกลับบ้านนะคะ ก็เลยแวะซื้อของที่นิดต้องการแล้วก็ลดราคานะ อย่างที่นิดบอกนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องเป็นอะไรที่ลดราคาเอาไว้ก่อนนะ แล้วก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ที่ไม่ได้ลดราคาแต่ว่าจำเป็นนะซื้อมาตุนเอาไว้ที่บ้านนะคะอย่างแรกเลยก็เป็นขนม เดี๋ยวก็ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะเราก็จะได้สังสรรค์ปาร์ตี้กันนะคะนิดก็เลยซื้อขนมแบบรวมมิตรมา ข้างหลังก็จะมองเห็นง่ายๆว่ามี 8 ชนิด นี่เลย ลดราคาเหลือ ถ้านิดจำไม่ผิด 99 เซนต์นะคะนิดซื้อมา 2 แพ็คเลย เพราะว่าอยู่ได้ถึงปีหน้าก็คือเราสามารถปาร์ตี้ได้คริสต์มาสแล้วก็ช่วงปีใหม่ก็ได้นะคะ ถ้าไม่หมดก่อนนะ แต่ว่าถ้าโนแมนเห็นเนี่ยคือโนแมนคงแกะกินก่อนเสาร์อาทิตย์เลยนะ เพราะว่าโนแมนเขาชอบกินนะคะ ก็ได้มาเพราะว่าลดราคานะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายป่นนะคะอันนี้ได้มาทั้งหมด 3 หรือ 4 กล่อง น่าจะ 3 กล่องนะ อันนี้ไม่ได้ลดราคานะคะ แต่ว่าเขาก็ราคาไม่ได้สูงมาก ราคาอยู่ที่กล่องละ 29 เซนต์ก็ถือว่าโอเคนะ ซื้อมาทำขนมช่วงคริสต์มาสนะคะ ก็ซื้อมาตุนเอาไว้ก่อนเนาะของเก่านี้ก็เหลืออีก 4 กล่องนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะทำขนมให้เพื่อน อันนี้ซื้อมาสำหรับครอบครัวเอง ก็เยอะมากเลยนะ นี่นะคะ อันนี้เตรียมมาไว้ อย่างที่นิดบอกนะ พวกน้ำตาลทรายป่นหรือว่าเกลืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเก็บรักษาดีมันก็ยังดีอยู่นะคะ ได้ยินไหม คือมันไม่แข็งนะ มันก็ยังโอเคอยู่นะคะ เวลาเราจะทำขนมเราก็แค่เอามาร่อนนิดนึงนะ ให้เขาแบบร่วนนะคะ ก็จะทำขนมได้ง่ายขึ้น ต่อไปนิดได้อันนี้ถ้านิดจำไม่ผิดนิดซื้อมาลองครั้งแรกนะ นิดเห็นเขาลดราคานะคะ เป็น ก้อนสำหรับใส่เครื่องล้างจาน แล้วก็มีปริมาณเยอะกว่าปกติที่นิดซื้อด้วยนะ อันนี้มี60 ก้อนนะคะ นี่เลยตามนี้อันเก่าถ้านิดจำไม่ผิดน่าจะ 48 ก้อนนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ราคาสูงกว่านิดหน่อย เพราะว่าไม่ได้ลดราคาเนาะ อันนั้นคือไม่ค่อยได้เห็นว่าลดราคานะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือยี่ห้อเดียวกันนะ แต่ว่าอันนี้ลดราคานะคะ แล้วก็มีปริมาณมากกว่าก็จัดมา 1 กล่องนะ แล้วก็มีอันนี้นี่ซื้อมาลองเหมือนกันนะคะ เป็นที่สำหรับจุดก่อไฟนั่นเอง นี่เลย ปกตินี่จะใช้ก้อนสีขาวนะ แต่ว่าคือนี่เห็นอันนี้มันมาใหม่แล้วอันนี้ราคาถูกกว่าอันนี้น่าจะประมาณ 60 กว่าเซนนะคะ แล้วก็ราคาปกติเนี่ยคือเมื่อก่อนนะ ที่เป็นก้อนสีขาวว่าราคาอยู่ที่กล่องละ 79 เซนต์ตอนนี้เปลี่ยนเป็นก้อนกล่องละ 99 เซนต์คือมันแพงกว่า ขึ้นมาแบบ 20 กว่าเซนอะไรอย่างเงี้ยแหละ นี่ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นนี่ซื้ออันนี้มาลองก่อน 1 แพ็ค ถ้าใช้ดีนี่ก็จะซื้ออันนี้นะคะ เพราะว่า นิดไม่ได้ดูที่ คือเราดูที่ราคาเป็นหลักอะเราไม่ได้ดูที่ความง่ายหรือความยาก อันนี้นี่คิดว่าน่าจะบียากนิดนึงนะคะ แต่ว่าก้อนสีขาวเขาจะบีง่ายนะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกคล้ายๆเศษไม้อัดแท่งนะคะ แล้วก็มีพวก วักซ์น่าจะเป็นพวกเทียนหรือเปล่า หรือว่า ทำให้เราจุดไฟได้ง่ายแล้วก็ติดนานนะคะ ตัวก้อนเนี้ยนะ ก็ซื้อมาลองหนึ่งกล่องนะคะ ถ้าใช้ดีอย่างที่นิดบอกนะนิดจะไปซื้อมาอีกนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ดีก็ คิดว่าน่าจะซื้อแบบสีขาวอะเพราะอันนั้นมันสะดวกแล้วก็ง่ายด้วยนะคะ จากร้าน Netto นี้จ่ายไป 43 ยูโร 56 เซนต์ นี่เลยทั้งหมดรายการซื้อของของเรา ต่อไปนี้ได้ถั่ว ซื้อมาตุนเอาไว้นะคะ นี่คิดว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งนี้จะทำสาคูไส้หมูก็ต้องใช้นะทำทีก็ห่อสองห่อนะคะ นี่เห็นเขาลดราคาพอดีนะ คือแงะไปเห็นนะคะ ก็เลยจัดมา3ถุง นี่เลย ราคาถูกกับปกติประมาณสัก 10-20 เซนต์ก็ไม่ได้เยอะนะ แต่ว่าก็นะคะ ซื้อมาตุนเอาไว้ก่อนในเมื่อเราต้องใช้อยู่แล้วอะเนาะแล้วก็เขาอยู่ได้ถึงปีหน้าเดือน6เนี่ยเห็นไหมเดือน6เดือน7คือโอเคนะคะ ก็ซื้อมาตุนไว้ไม่เสียหายนะ ต่อไปนี้ได้กะทิมา2กระป๋องก็เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ไม่ได้ลดราคานะ กระป๋องละ99 เซนต์คือเขาถูกอยู่แล้วด้วยนะคะ นี่ก็ซื้อมา นี่เลย2กระป๋องมาตุนเอาไว้ เผื่อได้ทำอาหารเนาะแล้วก็จะมี น้ำตาลทรายกลิ่นวานิลา นี่ซื้อมา เห็น2แพ็คนะ ได้มา2แพ็คนะคะ คือใจคิดว่าซื้อมา2หรือ3คือมันอยู่ในหัวนะ ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่านิดมีอยู่ที่บ้านเยอะอยู่นะ ก็เลยซื้อมาแค่2แพ็คนะคะสำหรับทำขนมของเราเนาะ นี่เลยที่นิดมีที่บ้านคือเยอะมากนะ อาจจะแบบได้รีวิวบ้างไม่ได้รีวิวบ้างนะคะ เวลาซื้อมาเห็นไหม แล้วก็มีทั้งแบบมีกลิ่นแล้วก็ คือมีกลิ่นแรงเนาะกลิ่นหอมมากๆนะคะ แต่ว่าราคาก็จะสูงกว่านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ซื้อมาผสมกันนะคะ ก็จะได้หอมมากขึ้นนี่เลย ก็ซื้อมาตุนนะคะ อันนี้นี่คือเตรียมไว้ทำให้เพื่อนนะอาทิตย์หน้านะคะ ก็เลยนี่แหละต้องจัดเตรียมเอาไว้ก่อนเลยเนาะล่วงหน้าแม่บ้านนะคะ ต่อไปนี้ได้พุดดิ้ง อันนี้จะเป็นผงทำพุดดิ้งนะคะ หรือไม่ก็เอามาทำขนมก็ได้นะนี่ก็จะเอามาทำ Weihnachtsplätzchen นะคะ คือนี่เคยทำสูตรให้ดูแล้วเนาะ อันนี้คืออร่อยมากนะคะ แม่นี่เขาชอบกินเด็กๆก็ชอบกิน นี่ก็เลยตั้งใจว่าปีนี้จะทำ2สูตรนะ ปีที่แล้วถ้านี้จำไม่ผิดนี่ทำแค่สูตรเดียวนะคะทำให้แม่แล้วก็แบ่งไว้ให้เด็กๆนิดนึงนะ ปีนี้ก็เลยจะทำให้ เด็กๆนะคะ อันนี้ราคาถูกมากเลยนะ ก็จะมียี่ห้อราคาถูกราคาแพงนะคะ เราก็เลือกซื้อดูได้ สำหรับนิดแล้ว ยี่ห้อนี้ก็อร่อย ยี่ห้อแพงก็อร่อย คือเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาจะถูกกว่าแล้วก็มีปริมาณมากกว่า แล้วนิดได้นี่เลยนะคะหน่อไม้ตั้งใจจะทำซาลาเปาให้เพื่อนนะเพื่อนสั่ง25ยูโรตั้งนานแล้วเนาะแต่ก็ไม่ได้ทำสักทีนะคะเพราะว่านี่รู้สึกว่านี้ไม่ได้กำไรอะไรเยอะแยะนะไหนนี้จะลงทุนหน่อไม้นะคะอันนี้ถือว่าราคาถูกที่สุดที่นิดหาเจอแล้วนะจากร้าน Netto นะคะแต่ว่านี่ก็ต้องเอามาหั่นเองเนาะเพราะว่ามันชิ้นใหญ่ไปนะคะอันนี้ขวดละ99เซนต์คือจำได้เพราะว่านี่จะเปรียบเทียบราคาจากร้านอื่นด้วยเพราะว่าเวลาเราทำขายอะ่ะคือถ้าขวดละ2ยูโรกว่าแล้วอะเราจะได้กำไรอะไรคือไม่ได้เลยนะแล้วไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าเหนื่อยเราอีกนะคะคือไม่ได้อะไรเลยนะแค่ทุนก็เดี๋ยวหมูแพ็คหนึ่งก็ปาเข้าไปละ 2-3 ยูโรอย่างเงี้ยแล้วก็คือทำทีนะหมู 2-3 แพ็คอยู่แล้วนะเพราะว่ามัน25ยูโรนะคะนี่ก็ต้องทำให้ได้แบบ กล่องหนึ่งอะ4ก้อนก็คือเรานี่ใส่ไส้เยอะมันก็เลยแล้วอย่างข้างในมันก็มีแค่ หมูกับหน่อไม้เนาะแล้วก็เห็ดหอมอะไรอย่างงี้นะคะแล้วเห็ดหอมก็ไม่ได้ถูกนะก็ราคาสูงนะคะไหนจะต้นหอมนู่นนี่นั่นคือมันมีเครื่องปรุงส่วนผสมเยอะเราก็ไม่ค่อยได้กำไรนี่ก็เลยไม่ค่อยได้ทำนะคะแต่ว่าคือถ้าทำทีเราก็ได้กำไรเหมือนได้กินเองลูกๆได้กินแล้วก็ทำส่วนหนึ่งแช่แข็งแล้วก็ให้แม่ด้วยนี่คือกำไรนะคะก็เลยนี่แหละตั้งใจว่าจะทำเพราะที่บ้านหมดตั้งนานแล้วนะเหลือแต่ไส้หวานนะคะครั้งนี้ว่าจะทำไส้หมูนะแต่ว่าถ้าทำก็คงต้องทำไส้หวานด้วยอะเพราะว่า ทำทีเนาะก็ได้แช่แข็งเอาไว้นะคะนี่เลยขวดที่3แล้วนี้ก็ได้ ถุงขยะมา3ม้วนก็คือซื้อมาตุนเอาไว้เลยนะคะที่บ้านก็ยังมีอยู่ม้วนครึ่งนะนิดลงไปดูนะคะแต่ว่าเราใช้บ่อยเราใช้เยอะเราเป็นคนที่แบบว่าถ้าเรื่องพวกนี้เราจะไม่ประหยัดนะต้องบอกก่อนว่าหลายๆครอบครัวเขาจะไม่ซื้อนะคะเพราะว่า เวลา เอาขยะไปทิ้งเนี่ยเขาก็ยกถุงจากถังขยะไปทิ้งในถังดำแต่ว่าเราจะเอาใส่ในถุงนี้ก่อนนะคะอันนี้จะเป็นถุงละ60ลิตรนะ ก็ม้วนละ2ยูโร กว่าๆเศษๆนะคะถ้านี้จำไม่ผิดนี่เลยหรือไม่ก็ยูโรกว่าๆแต่ว่า นี่เคยไปซื้อของร้านเอดิคานะแต่ว่ามันคนละแบบกันนะคะแต่ว่า60ลิตรเหมือนกันนะก็ราคาอยู่ที่2ยูโรกว่าๆนะคะอันนี้น่าจะ ถูกกว่านิดหน่อยนะเดี๋ยวนี้ขึ้นราคาให้เหมือนเดิมนะคะนี่เลยได้มา3ม้วน ต้องตุนตลอดนะเพราะว่าของพวกนี้ไม่เน่าไม่เสียนะคะถ้ามีอยู่ที่บ้านเนี่ยเวลาเรามีขยะเยอะๆหรือว่า ของที่เราจะต้องขนไปทิ้งอะถุงอันนี้คือมันต้องได้ใช้ตลอดนะแล้วนิดก็ได้เนยหมดแล้วนะคะถุงนี้ นี่ก็เป็นถุงที่2นิดได้เนยมาอีกแล้วนะคราวที่แล้วนิดซื้อของเขาฟลันมานะคะแล้วอันนั้นอยู่ที่ก้อนละ1.39 ยูโรแต่อันเนี้ยอยู่ที่ราคา1.29 ยูโรคือเขาลดราคานะครั้งนี้คืออันนั้นไม่ได้ลดราคานะคะแต่ว่าเป็นยี่ห้อของเขาฟลันเขาจะถูกอยู่แล้วนะแต่อันนี้เนี่ยคือราคาปกติเขาจะแพงนะคะแต่ว่าพอลดราคาปุ๊บมันก็จะถูกกว่าของราคาที่ของยี่ห้ออื่นนะนี่เลยนะคะนี่ได้มาทั้งหมด4ก้อนนะก็ตั้งใจซื้อมาจะแช่แข็งด้วยนะคะนี่เลย เพราะว่าน้องซาร่าชอบกินเนยนะพวกขนมปังทานเนยเปรเซลนะคะชอบมากๆเลย มีอีกหนึ่งก้อน ตอนแรกนี้ตั้งใจจะไปซื้อของยี่ห้อนี้นะ Weihenstephan นะคะแต่ว่าเขาหมดพอดีนะแต่ว่าอันนี้ก็ลดราคาเหมือนกันนะคะนี่ก็เลยซื้อมา นี่ได้อันนี้มา2กระปุกนะอันนี้แบบไม่ใช่เนยเค็มนะคะเป็นเนยหวานปกติเนาะแต่ว่าจะคล้ายๆแบบมาการีเน่นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบเนยแท้นะ นี่เลย ก็ตั้งใจจะแช่แข็งกระปุกนึงนะคะแล้วก็กินเลย1กระปุก อร่อยมากนะ <laughs> เนยยี่ห้อนี้นะคะแล้วนิดก็ได้ Fleischsalat มา1กระปุกนะอันนี้ไม่ได้ลดราคานะคะก็เหมือนเดิมเนาะยูโรกว่าๆแล้วก็ได้ชีสมอสซาเรลล่ามา2ถุงนี่เลย โนแมนเขาชอบกินสลัดนะคะช่วงนี้นิดจะทำมะเขือเทศสลัดเยอะหน่อยแล้วก็พวกแตงกวาอะไรเงี้ยเพราะว่าแม่นิดให้มะเขือเทศมาเยอะนะคะทำได้ 2-3 มื้อเลยนี่ก็หมดแล้วนะเหลือ3ลูกสุดท้ายนะคะจากในสวน ให้ดูนี่คือสดน่ากินมากเลยนะอันนี้เดี๋ยวห่อให้โนมันไปกินที่ทำงานวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็คือนิดลืมซื้อด้วยแหละเพราะว่านิดไม่อยากซื้อเดี๋ยวมันจะชนกันนะคะนี่ทำให้โนมันกินไปเมื่อวานหมดละ เดี๋ยวสงสัยจะต้องไปซื้อวันศุกร์วันเสาร์นะเพราะว่าปกติโนมันเขาก็จะไปซื้อกับนิดด้วยครั้งหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกนะเวลานี้ไปส่งน้องฟิวน่าที่โรงเรียนนิดก็เลยแบบแวะไปเดินเล่นนิดนึงแวะไปซื้อของที่ลดราคาอะไรเงี้ยนะคะก็เลยช่วงนี้จะไปซื้อของกันบ่อยนิดนึงนะแล้วก็อาจจะไปเดินเล่นในเมืองบ้างอะไรบ้างนะคะก็เลยจะเห็นคลิปที่นิดรีวิวเยอะนิดนึงนะแล้วก็ขนมปังนะคะอันนี้ลดราคาเหมือนกัน นี่เลยนะอันนี้เป็นอะไรนะไม่ได้ซื้อนานแล้วเนาะอันนี้เป็นไวส์นะคะFit and Vital ในนี้ก็จะมีพวก คาน่าต่างๆนะก็ถือว่ามีประโยชน์นะคะแต่ว่ามันก็จะมีแป้งขาวอยู่ด้วยนะถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากกินแป้งขาวเพราะจะอ้วนนะคะก็ต้องดูดีๆนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วในเยอรมันเนี่ยคือมีน้อยมากเลยนะคะที่ไม่ใช้แป้งขาวผสมส่วนใหญ่จะใช้ผสมนะก็ต้องอ่านดูสูตรนะคะเขาจะไม่ปิดบังนะเขาจะมีสูตรบอกข้างหลังเลยนะคะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างถ้าใครแบบต้องการที่จะ ดูขนมปังที่มีสุขภาพดีจริงๆก็ต้องเลือกที่แบบ 100% เลยนะคะเขาจะเขียนบอกเลยนะ ต่อไปที่นิดได้มาก็คือส้มนิดได้มา2พวงนะคะ อีกพวงนึงอยู่นี่นะ นี่เลยอันนี้เป็นส้มเก่านะคะเหลือ2ลูกสุดท้ายแล้วก็อันนี้นิดเอาใส่จานแล้วเรียบร้อยนะ ลดราคานะคะอยู่ที่พวงละ1ยูโร11เซนต์ถือว่าราคาดีนะปกติก็ยูโรกว่าๆเกือบ2ยูโรนะคะ แล้วก็ได้เลสอันนี้จะเป็นคือเหมือนคอนเน่บ้านเราอะใช่ไหมที่แบบแหลมๆเนี่ยแบบเนี้ย ถ้านิดพูดผิดก็ขออภัยนะคะคือไม่ได้กลับเมืองไทยนานแล้วเนาะก็อาจจะลืมไปบ้างนะคะแต่ว่าอันนี้คือเขาลดราคานะปกติยูโรกว่าๆนะคะตอนนี้ลดเหลือ99เซนต์นี้ซื้อมาทั้งหมด4ถุงนะก็จะมีรสชีส2ถุงนะคะคือเหมือนบ้านเรามากๆนะถ้าใครคิดถึงเนี่ยไปซื้อดูได้นะคะนี่ซื้อมาจากร้าน Netto แต่ว่าเอดิคาหรือคาฟลันก็มีขายนะ นี่เลยนะคะ แล้วก็รสพริกหยวก คือจริงๆแล้วนิดรู้สึกว่ารสชาติไม่ต่างกันเลยนะอร่อยเหมือนกันนะคะ นี่เลย ลดราคาปุ๊บก็จัดมากระหน่ำเลยนะนี่ตั้งใจจะทำคลิป ขนมด้วยนะคะคือต้องตั้งใจทำคลิปต่างหากเลยก็เลยจะเห็นขนมเยอะนิดนึงนะเราก็จะมีควาร์กนะคะอันนี้นี่ได้ควาร์ก 20% ไขมันนี่ได้มา2กระปุกอีกกระปุกนึงน่าจะอยู่ในตู้เย็นแล้วนะนี่เก็บไปแล้วนะคะนี่เลยเอามาให้ดูนะ แล้วก็ถุงสุดท้ายก็คือขนมนั่นเองก็เป็นชิปส์เหมือนกันนะคะอันนี้ก็ลดราคานะแต่ว่าเขาอยู่ได้ไม่นานนะคะ ถึงมกราก็หมดอายุแล้วเนี่ยก็เลยไม่ได้ซื้อมาตุนเยอะเพราะว่าเรามีขนมเยอะแล้วนะคะคือว่า ต้องบอกก่อนว่าบางอย่างมันหมดอายุนานก็จริงแต่ว่าเราก็ไม่ได้กินกันทุกวันนะบางครั้งเราซื้อมาตุนเนี่ยอาทิตย์หน้าเดือนหน้าเราถึงได้กินนะคะนี่ก็เลยแบบไม่อยากจะซื้อเยอะแล้วก็หลายอย่างนะซื้ออะไรที่เราแบบชอบกินนะคะอันนี้น้องซาร่าชอบกินนะก็ซื้อมาให้น้องซาร่านะคะและนี่ก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่นิดได้มานะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ